Happy New Year ค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ ที่อยู่เมืองไทย แล้วก็ เมืองนอก เมืองนอกค่ะ ผู้ชายสายฝอ มาเมืองนอกก็ต้องเจอขาวๆนะคะ แล้วก็ มีกล้าม แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปกวาดหิมะกัน แต่มาฟังเรื่องของป้านุชก่อน EP ที่ 32 แล้วค่ะ ว่า ของที่มาจากเรือสองลำ สนุกยังไงบ้าง มาฟังกันค่ะ โครโฟนนี่เสียงเขาก็แจ๋วนะคะ ก็ยังโอเคอยู่หรือป้านุชเป็นคนพูดเสียงดัง เสียงดังฟังชัด ภาษาไทยตกตกแล้วก็หล่นหล่นบ้างก็อย่าถือสากันนะคะ ป้าว่างก็เลยมาลองใช้ YouTube เป็นการศึกษาภาษาเพิ่มเติมไปในตัว เนี่ยค่ะ ก็ประมาณว่า โอเค งั้นเดี๋ยวเรารอใช้ตอนที่เราออกไปด้านนอกไปเดินนะคะ ก็กะว่ารอหิมะลงแล้วว่าจะไปเดินแล้วก็ถ่ายเก็บแคปชั่น feel สวยๆนะคะ เดินแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วย เพราะว่าปีนี้ 2025 แล้วค่ะ ต้องมาดูแลสุขภาพกันดีกว่า ตื่นเต้นนะเนี่ย ตื่นเต้นปีใหม่แล้ว เพราะว่ามี goal มีโครงการอยากทำหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีทริปที่จะต้องไปเที่ยวก็ถึงว่าอันนี้น่าจะเหมาะแล้วก็ขอบอกเลยนะคะว่า DJI Pocket 3 is the best so far for me ก็เห็นคอนเทนต์หลายคนนะคะยูทูบเบอร์หลายคนที่เขาออกมารีวิวนะคะ ก็เรื่องจริงนะคะ เพราะว่าได้ดูจากของเขาเราก็เลยแบบลองซื้อสักอันดีไหม เพราะว่าป้านุชก็เป็นคนพวกสายเทคโนโลยีอยู่แล้วนะคะ ก็ประมาณชอบ ก็ถือว่า so far ไม่ผิดหวัง so far ก็ระยะหนึ่งยังไม่มีการผิดหวังนะคะ ภาพชัดภาพคม แล้วก็ไปอยู่ที่เราติดต่อ ติดประติดประต่อ editing ยังไงก็อันนี้ก็เรื่องของเรานะคะ โอเคค่ะ งั้นกลับมาเรื่องนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันว่า DJI Pocket 3 work สำหรับป้านุชในวัย 50 ใช้เนี่ยมันยังไง เพราะถ้าเด็กวัยรุ่นใช้เนี่ยคงง่าย แต่ถ้าพอขึ้นวัย 50 แล้ว ไม่ง่ายนะบางทีแล้วก็มันทำได้เหรอ มันใช้ได้เหรอ มันอะไรประมาณนั้น วันนี้วันพฤหัสนะคะ เพิ่งวันที่ 2 ของเดือนมกราคมนะคะ ก็เป็นเดือนเดียวกับวันเกิดป้านุชด้วยนะคะ ก็ประมาณว่าอยากมีเรื่องดีๆ มาแชร์หลายเรื่องเหมือนกันนะคะ เริ่มต้นวันใหม่ ปีใหม่นักกษัตริย์ใหม่แล้วปีมะเสงปีงูเล็กประมาณนั้นนะคะ ก็เรื่องต่อมาของ EP 32 ก็คือเรือที่ส่งมาจากเมืองไทยนะคะ from Thailand ก็คือเรือสองลำ ลำแรกจะมาถึงก่อน ที่เขาเจ้าหน้าที่เขาแจ้งมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ป้านุชเนี่ยตอนที่พูดเนี่ยป้านุชอยู่แคนาดาแล้ว ช่วงแรกแรกนะคะ ช่วงวันสองวันแรก ก็มาถึงอย่างที่ EP ที่แล้วนะคะ 31 ก็คือต้องไปนอนที่บ้านคุณแม่ยายพ่อตาก่อน เพราะว่าไอคอนโดที่คุณชายเขาบอกเขาซื้อไว้เนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะคะ มันไม่มีอะไรเลย ก็คือเราจะต้องค่อยๆทยอยซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์ เพราะว่าคุณชายเนี่ยเขาใช้ชีวิตต่างประเทศก็คือไปเมืองไทย ไปฮ่องกงไปอะไรของเขานะคะเขาบอกว่าเขาเป็นนักธุรกิจเขาเดินทางบ่อย แต่เวลาไหนที่เขากลับมาใช้ชีวิตเขาก็คืออยู่เมืองไทย ก็ถึงได้ไปเจอป้านุชที่นู่น นะคะ เราไปเจอกันที่นู่นที่เมืองไทย นั่นแหละค่ะเขาก็เหมือนกับเขาไม่ได้มาใช้ชีวิตอะไรที่เมืองนอกเลยนะคะเขาก็แทบจะไม่มีอะไรเลย ก็เขาก็ต้องมาเริ่มซื้ออะไรใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราว่าเรามาอยู่กับเขาเราเริ่มอะไร ใหม่ๆกับเขานะคะ เตียงตู้อะไรก็ไม่มีก็ไปที่คอนโดกัน ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็น loft เป็นคอนโดเล็กๆนะคะ ก็ไม่เล็กนะ ถ้าพูดถึงถ้าอยู่คนเดียวหรือสองคน ถ้าเฟอร์นิเจอร์ไม่เยอะเราก็อยู่กันได้นะคะ แล้วมันอยู่ในกลางเมืองของเส้นควีนส์นะคะควีนมันไปได้หมดเลยนะคะ แล้วถ้าเรามาอยู่แรกๆเนี่ยอยู่ตัวเมืองเนี่ยดีที่สุดสนุกสุด ป้านุชบอกตรงเพราะตอนมาอยู่ช่วงปีแรกๆก็สนุกก็เดินลุยอย่างเดียวนะคะ กว่าจะได้รู้เส้นทางก็ต้องใช้เวลาพอสมควร ตอนนี้เรามาดูเรื่องบ้านกันก่อนเรื่องคอนโดก่อนพอเข้าไปในคอนโดนะคะ เราก็อย่างที่บอกนะคะ เตียงมันจะเป็นเตียงลอย แล้วก็ชะโงกหน้าไปมันก็จะเป็นห้องครัว โต๊ะนั่งเล่นที่นั่งเล่นอะนะคะ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เราก็ไปซื้อมา ก็ได้เตียงมานะคะ ได้เตียงมาก็กว่าจะเข้าขึ้นเตียงได้ก็โอ้ย ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็มีเฟอร์นิเจอร์บางอย่างสุดท้ายเราก็ได้มานอนที่คอนโดนะคะ เสื้อผ้าก็มาซื้อใหม่มาซื้อเพิ่มเติมบ้างอะไรที่มันเหมาะสมอะไรประมาณนี้ เสื้อผ้าที่ขนมาจากเมืองไทยส่วนใหญ่ ใส่ไม่ค่อยได้หรอกค่ะ เพราะมันไม่เข้ากับอากาศนะคะเราใส่แบบแปลกๆมันก็เหมือนเราเป็นตัวตลกอะไม่รู้สิฝรั่งจริงๆที่นี่เขาก็ไม่สนใจนะคะ ว่าคุณจะใส่ลักษณะแบบไหน ถึงคุณจะถอดแก้ผ้าเดินเขาก็ไม่สนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยก็ถึงว่าคนชอบมาอยู่เมืองนอกในลักษณะนี้คือไม่มีใครมา judgment ไม่มีใครมานั่งอุ้ยอีนี่อย่างนี้อีนั่นอย่างนั้นไม่มีนะคะเขาไม่สน ถ้าคุณไม่ไปเดินขอเงินเขาเลยเขาก็มองหัวจรดเท้าแล้วเขาก็ออกไป แต่ความที่เราอะเนาะเราคนไทยเราชอบแต่งตัวแล้วป้านุชทำงานสายเครื่องสำอาง เราชอบแต่งตัวถูกไหมเราก็อยากสวยๆแต่พอใส่แล้วเดินไปแถวกลางเมืองก็รู้สึก แปลกๆก็เลยเข้าไปในห้างก็เลยไปดูว่าเขาใส่เสื้อผ้ากันแบบไหนนะคะ เราก็ไปจ้อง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 ดูดูดูก็ มันก็แปลกจากบ้านเราอะนะคะ จะไปใส่ลายผ้าไหมเดิน มันก็ไม่ใช่เข้าใจไหมคะจะไปใส่ผ้าถุง มันก็ไม่ใช่อะไรประมาณนี้นะคะใส่กางเกงขาสั้น คนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใส่ขาสั้นนะคะ สมัยตอนป้านุชอยู่เมืองไทย แต่สมัยนี้อู้ยิ่งสั้นยิ่งดัง ยิ่งสั้นยิ่งดี ไม่ว่ากันค่ะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว อากาศมันก็เปลี่ยนไปตามโลกเหมือนกัน แต่ช่วงที่ป้านุชมาอยู่แคนาดาปีแรกนี่ก็แบบ ต้องปรับสภาพอาหารนะคะ อาหารไทยนี่ลืมไปก่อนเลย ไม่ต้องคิดเลยค่ะ ไม่ต้องคิด เรื่องที่สอง เวลาหลับนอน กว่าจะปรับสภาพนอนของเวลาที่แคนาดาได้นี่ก็ใช้เกือบ2 เดือนนะ เพราะบางทีเช้าของเราเย็นของเขาเย็นแคนาดาเช้าเมืองไทย ร่างกายเราต้องปรับนะคะ ก็จะมีอาการมึนหัวอ่อนล้าอ่อนเพลียก็หลายๆอย่างก็ค่อยๆปรับตัวไป แต่แฟนเขาก็น่ารักนะคะ ว่าเขาก็ไม่ได้มาแบบ เซ้าซี้หรือกระยั้นกระยอหรือแบบมาจิกใช้หรืออะไรเราเขาก็ไม่นะเขาป้านุชถือว่าป้านุชโชคดีนะที่ได้เขามาเป็นแฟนเนี่ย เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เรื่องมาก เพราะอย่างเราก็ไม่ได้เรื่องมากอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเป็นอยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ อย่าไปงงแงงจุกจิก แต่เราก็ต้องมีความเก่งในตัวของเราเองด้วย เพราะว่าถ้ามีแฟนลักษณะที่แบบเขาเป็นนักธุรกิจ หรือเป็นนิสัยที่แบบต้องมีผู้หญิงที่แบบช่วยเขา ให้ดีขึ้น ไม่ได้ช่วยให้เขาให้ปวดหัวขึ้นนะคะ อันนี้เราต้องรู้จักนิสัยแฟนเราด้วยว่าแฟนเราเป็นคนลักษณะนิสัยยังไง แต่ก็มีผู้ชายหลายคนค่ะ ที่เขาชอบ take care take care แฟนเขา take care เมียเขา take care ผู้หญิงของเขานะ เธอไม่ต้องทำอะไร เดี๋ยวพี่ทำให้ เดี๋ยวผมทำให้ อันนี้ก็เป็นโบนัส ถูกไหมคะ ส่วนป้านุชเนี่ย ประมาณว่า บัฟเฟ่ดูแลตัวเอง แต่ก็ไม่ใช่ทุกเรื่องนะคะ เพราะเขารู้ว่าเราหนึ่งภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้เก่งนะคะสองเราใหม่เขาก็ใหม่ ต่างคนต่างใหม่ ฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ถูกไหมคะ ฉะนั้นเราก็มาดูใจกันว่าตอนนี้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พอย้ายเข้ามาอยู่ในคอนโดได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็นอนปกติห้องโล่งๆ ก็ไปสั่งพิซซ่านะคะ พิซซ่านี่อาหารหลัก <laughs> พิซซ่านี่อาหารหลัก อาหารจีนอันดับ2นะคะ อาหารไทย ไม่ค่อยมีร้าน เพราะว่าช่วงนั้นร้านอาหารไทยน้อยมาก น้อยมาก หรือป้านุชไปอยู่ในช่วงที่แบบคนไทยยังไม่ค่อยเปิดร้านสักเท่าไหร่นะคะ ถึงจะกินอาหารไทยก็สั่งจากร้านคนจีน ผัดไทยก็ไม่ใช่ผัดไทยเหมือนผัดจีนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็โอเค พอของมาถึงเจ้าหน้าที่เขาก็เจ้าหน้าที่ตอนนี้ต้องเป็นฝรั่งละไม่ใช่คนไทยนะคะ เขาก็มาส่งที่คอนโดที่ลอฟ โอ้ my god นึกภาพนะคะ นึกภาพตามป้านุช ช้าง3ตัวที่เขาอัดใส่กล่องมา แล้วอัดแยกกล่อง ช้างเนี่ยสูงประมาณ สูงถ้าจากเท้าถึงงวงนะ ที่เขาตัวแม่เนี่ยสูง แล้วถ้าเขาอัดใส่กล่องมาด้วยเนี่ย จะใหญ่แค่ไหน อ่ะ ไอตัวลูก อ่ะ ตัวลูกเนี่ยตัวเท่าตัวเขานอน แต่มันมีความกว้าง ในสอง พอขนเข้ามาป้านุชรู้สึกว่าหายใจไม่ออกค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม ของแต่ละชิ้นเข้ามาชิ้นใหญ่ๆ แล้วมันเป็นไม้ แล้วเขาไม่ได้เอาไม้ออกให้เรานะคะ แล้วใครล่ะคะที่จะเอาไม้ออก โอ้ย มนุษย์นี่งานช้างนะคะ เล็บสวยๆนี่ไม่ต้องคิดเลยนะคะ เล็บสวยๆนี่ไม่ต้องคิดถึงเลยค่ะ ก็ นี่คือการนึกภาพ พอของมาแล้วก็ยืนดูว่าเขาก็ขน เขาก็ขน เขาขนจนแบบของแบบไม่พอที่จะวาง เพราะว่ามันเป็นลังไม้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  ไอ้เสือ3ตัวอีก ใช่ไหม ตัวแม่ก็เป็นตัวกลมๆนะคะ กว้างนะคะ เท่าโต๊ะอาหาร ประมาณ4คนอ่ะโต๊ะอาหารประมาณ4คน แล้วก็แพ็คมา แล้วพวกเฟอร์นิเจอร์ พวกเบญจรงค์อะไร บอกโอ้ตายตายตาย บอกฉันมาอยู่บ้านหรือฉันมาอยู่พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์เคยนึกเห็นไหม เราก็ไม่อยากบ่นมากก็น่าจะตายแล้ว กูมาเป็นอะไรวะนี่ ฉันมาเป็นอะไร ฉันมาเป็นแม่บ้าน ฉันมาเป็นเมียหรือฉันมาเป็นเขาเรียกอะ คนงานส่วนตัวอะไรประมาณนี้ ก็ เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามยัดทุกจุดที่มีเหลือ แม้กระทั่งบนเตียงนะคะ แม้กระทั่งบนเตียง เผอิญนั้นเราก็อยู่บ้านคนเดียว เพราะแฟนเขาก็ต้องเริ่มหางานทำ เริ่มตั้งบริษัทนะคะ อันนี้เราก็เข้าใจนี่คือการ support กันว่าเรามาแล้วเรายังไม่มีอาชีพ เราไม่ยังไปไหน ฉะนั้นเราก็ทำหน้าที่ของเรา หน้าที่เมีย หน้าที่ช่วยเหลือกันนะคะ partner คู่หูแล้วก็ว่าไป เราก็โทรหาเขา ช่วงนั้นมือถือมันก็ยัง basic นะคะ ยังไม่มี iPhone หรือ Android หรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ประมาณว่าต้องโทรคุยกัน แต่เขาก็บอกว่า Are you okay? Yeah, I'm okay. เดี๋ยว you come home you will be in shock. แล้วก็ตลกตลอด you will be in shock I cannot breathe เขาบอก Are you okay? Yeah, I'm just joking. ฉันตลกแล้วแบบแต่ของเยอะมาก ที่รักของเยอะมากเลย เธอกลับบ้านมา ตอนก่อนที่เธอจะกลับมา เธอคิดว่าฉันควรจะทำยังไง เขาบอกแกะเลย บอก Are you sure? แกะเลย บอกให้แกะเลย ให้ทุบกล่องลงเลยบอก เราไม่มี tool อ่ะ ไม่มีค้อน ไม่มีมีด ไม่มีอะไรเลย เขาก็บอกว่าให้เดินออกไปตามถนน มันก็จะมีร้านขายพวกของชำ ของชำร่วย เหมือนบ้านเราแต่จะไม่เยอะเหมือนบ้านเรา ก็จะเป็นส่วนๆๆไปอะนะคะ ปนุษก็ประมาณว่าเดินถนนเส้นควีน ลอฟเนี่ยก็อยู่ควีน ควีนแอนด์ดันดัก แล้วก็สปาไดนาอะไรพวกนี้เราไป downtown เราก็เดินออกด้านขวา แต่เขาสั่งว่าห้ามเลี้ยวซ้าย เราก็บอกเลี้ยวซ้ายคืออะไร บอกเลี้ยวซ้ายเป็นโรงพยาบาลคนบ้า บอกเอ้า เรามาอยู่บ้าน เรามาซื้อคอนโดใกล้โรงพยาบาลคนบ้าเหรอ จะบ้าหรือเปล่าเนี่ย เราก็กลัวเขาบอก ถ้าเธอไม่เลี้ยวไปทางซ้าย เธอไม่ต้องกลัวอะไร เธอเลี้ยวขวาอย่างเดียว เพราะออกมาจากคอนโดปุ๊บ มันมีซ้ายมีขวา เพราะมันอยู่ตรงถนนพอดี รถรางอะไรประมาณนี้ เราก็โอเค เราไม่ไปทางซ้าย เพราะก็เห็นแล้วค่ะว่าทางซ้ายเนี่ยมันไม่ค่อยมีร้าน ไม่ค่อยมีอะไร มันจะเป็นตึกน้ำตรงน้ำตาล อ๋อ นี่เป็นโรงพยาบาลคนบ้า เพราะเรายังไม่ได้มีโอกาสเดินเช็คดูนะคะ เขาก็เตือนเราว่า อันนี้คือโรงพยาบาลคนบ้าก็คือโรครักษาคนโรคประสาทนะคะ mental sickness hospital โอเค ไม่เกี่ยวกัน ไม่ค่อยมาว่ากัน เราไปทางขวา ก็เดิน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 เลาะไปก่อนจะถึงถนนสปาไดนาถ้าคนอยู่แคนนาดาแล้วจะรู้จักถนนสปาไดนาดีก็คือไชน่าทาวน์นะคะไชน่าทาวน์ มันจะมีสองฝั่งถูกไหมป้านุชก็เดินไปไปถึงสปาไดนาเราก็ไปเจอร้านคนจีน ร้านคนจีนนี่ขายทุกอย่างนะคะ ก็ขายผักขายอะไรก็ต้องมีอีกร้านนึงที่ขายพวกอุปกรณ์ เครื่องทำอาหารหม้อกระทะไหครกก็มี แต่เผอิญขนครกมาเองที่เมืองไทยก็มากับเรือ ของหนักๆขนมากับเรือคงไม่หิ้วมานะคะ ก็เข้าไปบอกอู้ว้าว เราก็นึกในใจแล้วดีใจแล้วเออเดี๋ยวเรามาเดินแถวนี้บ่อยๆ อะไรประมาณนี้ก็ดีใจเออมีครกเผื่อครกที่บ้านแตก หรืออะไรประมาณนี้ แต่เราก็ถามว่า คำว่า hammer เราพูดไม่ได้ สมัยก่อนยังพูดไม่ได้ hammer knock knock แล้วบอก knock knock เขาก็เหมือนเขาคงเข้าใจนะคะเขาก็เอาขายค้อนให้เราหนึ่งอัน เขาก็ถามอันเล็กอันใหญ่เขาก็พาไปตรง section ที่มันเป็นลักษณะขายอุปกรณ์ซ่อมบ้านบอกเอาเราก็เอาอันใหญ่อันหนึงอันเล็กอันหนึงก็ซื้อมานะคะพอเวลาเราเดินฝั่งขวาตะขากลับเนี่ยเราก็ลองเปลี่ยนข้ามถนนบ้างเราก็เดินกลับจากตลาดจีนนะคะไชน่าทาวน์ก็เดินเดินเดินกลับ ก็เดินไปเรื่อยๆ ไม่ได้รีบร้อนอะไร ตอนนั้นหิมะก็ยังไม่ได้ลงนะคะ ก็เดินเดินเดินไปก็เห็นอยู่กระจกหนึ่ง อันนี้ตลกมาก อยู่กระจกหนึ่ง นะคะ กระจกหนึ่งก็คือมีรูป วูบวาบ เซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ แล้ววันนั้นน่าจะเป็นวันเสาร์หรืออาทิตย์นี่แหละปานุชจำไม่ได้ เพราะว่าจะมีผู้ชายคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้ชายก็ใส่อะไรคะ
Nice.
bikini man นะคะ แล้วก็ผู้หญิงก็ใส่ lingerie นะคะ แล้วเขาก็ยืนโบกมืออยู่ตรงกระจก <laughs> ปานุชก็ตกใจว่า เอ้ย เขาไปอยู่ในนั้นได้ยังไงอะไรอย่างนี้ เราคนไทยบ้านเราไม่มี เมืองไทยเราไม่มีแบบนี้ถูกไหม เราก็ไปยืนตกใจ เราก็แบบ wave ใส่เขานะคะ ก็ bye bye ใส่เขา เขาก็แบบเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ย ไอความที่เราก็เป็นคนอยากรู้อยากเห็นนะคะ เราก็แบบทำตัวเหมือนนักท่องเที่ยว เคยเป็นไหมแบบทำตัวเป็นนักท่องเที่ยว เราก็เดินเข้าไป เชื่อไหมคะ มาอยู่เมืองนอก กับเมืองไทยเนี่ย โลกมันคนละโลกกันจริงๆนะ ด้วยวัฒนธรรม เข้าใจไหมคะ บ้านเราไอ้เรื่องของเล่นของเขาเรียกอะไร sex toy อะไรพวกนี้มันไม่มีนะคะ มันไม่มีต้องแอบขายต้องแอบซื้อต้องแอบกันนะคะ แต่ที่นี่เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ เปิดร้านขายกันเลย แล้วแบบมีผู้ชายผู้หญิงนะคะ ก็ใส่ชุดแล้วโชว์ product ของเขาเลยปนุษก็เดินเข้าไป ยืนเข้าไป ค้อนนี่เกือบถุงค้อนนี่เกือบหล่นพื้นเพราะตกกระจายเพราะว่าแบบว่า ว้าวยืนก็ปิดปากอยู่อย่างนี้ เจ้าหน้าที่เขาก็น่ารักนะคะ สวยแต่ตัวใหญ่ๆหน่อย Are you okay? Are you okay? Are you in shock? I said, Yeah, I am in shock.
ไม่ต้องเอารายละเอียดเนาะก็นึกภาพเอานึกภาพเอาว่าเห็นอะไรบ้าง ไอ้ความที่เราก็แบบเป็นคนทะลึ่งอยู่แล้วอะเนาะป้านุชเป็นคนทะลึ่งอยู่แล้วก็บอกว้าว ไม่น่าล่ะ ที่นี่นะ อะไรมันก็เปิดกว้างไปหมดอะไรก็แบบ open ไปหมด open mind อะไรก็แล้วแต่นะคะเราก็บอกโอเคโอเคเขาก็แบบ you want to try anything เธออยากลองเธออยากลองอะไรไหมบอก not today <laughs> เดี๋ยวขอกลับห้องไปทำใจก่อน not today ก็ว่าอย่างนี้อ่ะ เราก็รู้แล้วว่าตอนนี้เราเห็นอะไรบ้างตามถนนถูกไหมคะตามถนนแต่ว่าเก็บเรื่องเดี๋ยวจะเล่าให้แฟนฟังไม่รู้ว่าแฟนเรารู้เปล่าว่าข้างบ้านเราเนี่ยมันมีร้านแบบนี้แบบนี้แบบนี้คิดว่าเขาคงไม่รู้หรอกเพราะคุณชายเขาเป็นบุคคลไม่ค่อยมาเสียเวลาไปของพวกนี้อยู่แล้ว เราก็เดินกลับคอนโดนะคะกับค้อนสองอันนะคะแล้วอะไรแล้วแต่ที่จะต้องมาเก็บความทำความสะอาดกวาดไม้อะไรก็ว่าไป ลูกคุณหนูอย่างดีแล้วมาอยู่เมืองนอกอย่าไปคาดหวังว่าสามีเราจะทำให้เราแบบนั้นนะ สภาพก็ยังบอกถ้าลำสองมาเนี่ย อะไรจะอยู่ตรงไหน พอคุณชายเขามาเขาก็หัวเราะแบบหัวเราะจนไม่รู้จะหัวเราะยังไง หัวเราะเพราะความผิดหวังหรือดีใจหรือทุกข์ใจแล้วเราไม่รู้เขาก็บอกว่า I have nothing to say เขาบอกฉันไม่รู้จะพูดอะไร เหนื่อยก็โอเคไม่ว่ากันพอเขานั้นปุ๊บเราก็มานั่งคุยกันว่า what would we do with this wood ไม้เนี่ยที่ออกมากองกองกองอยู่เนี่ยเขาบอกให้ ยัดเข้าไปในข้างใต้ ไอห้องเก็บของที่ใต้ที่นอนเรานะใต้ที่นอนเรา มันก็กว้างนะคะ มันก็กว้างก็ใครล่ะคะป้านุชค่ะ คลานเข้าไปค่ะค่อยๆไปเรียงไม้เรียงไม้เรียงไม้ไปเรียงไม้ หัวเข่านี่ดำไปหมด แต่มันก็สนุกนะ มันก็ตลกดีก็คือเราก็ต้อง มี mental ที่แบบเข้มแข็งแล้วก็อดทนนะคะ เพราะไม่งั้น อยู่ยาก ถ้าคิดว่ารอคนนู้นคนนี้มาทำให้ไม่ได้ค่ะ อยู่กันไม่ได้นะคะ เพราะเราก็ต้องเข้าใจว่าเขาก็เป็นผู้ชายตัวใหญ่เขาก็เข้าไม่ได้อยู่ดี ก็ต้องเป็นเราอยู่ดี ถูกไหม เขาก็ดูแลเราดีนะคะ ช่วงแรกๆ ไม่ใช่ช่วงแรกๆ ก็ดูแลตามที่เขาสามารถที่เขาจะทำได้ เราก็ให้เขายุ่งในเรื่องทำงานไปนะคะ นี่ลำแรก วันๆก็คุยกับช้างว่าเธอจะมาทำไม เธอจะมาทำไม อยู่เมืองไทยสบายสบายมีคนกราบไหว้ อะมาอยู่แคนาดาก็อยู่ตรงหัวมุมนึง มีหัวมุมนึง เสือสามตัว อีกตัวนึงก็ยืนอยู่ตรงหน้าต่าง เวลาเห็นฝรั่งมาเดินก็ชี้ตรงหน้าต่าง คอนโดบ้านนุชอยู่ชั้น3ชั้น2หรือชั้น3น่าจะชั้น2คนเดินเห็นมันก็จะผ่านมันจะอู้ tiger tiger อะไรอย่างเงี้ย เราได้ยินเพราะว่ามันเป็นทางคนที่จอดรถในใต้คอนโดใช่ไหม tiger tiger บอกมึงลองเข้ามันมึงจะเห็นทั้งสวนสัตว์เลย <laughs> มึงเดินเข้ามามึงจะเห็นทั้งสวนสัตว์เลย แต่ก็เนี้ยแหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเรือลำแรก เรือลำแรก เรือลำสองก็คงจะอาการเหมือนเดิมนะคะ อาการเหมือนเดิมก็คือขนเข้ามา ตอนนี้เวอร์ซาเช่ทั้งเซ็ตนะคะ จะมีโต๊ะแบบอันใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็อันที่นั่งสองอัน ห้องก็เริ่มแน่น แน่นขึ้น ไอ้ที่ตรงเตาผิงเตาอะไรพวกนี้เนี่ย จุดอะไรไม่ก็ไม่ได้ แต่ก็โชคดีว่ามันยังไม่หน้าหนาว ยังไม่หน้าหนาว ก็เลยไม่ต้องจุด ก็ได้แต่วาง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 กอง แล้วความที่คุณชายเขาต้องดูข่าว ดูหุ้น ทีวี จัดมาเลย 36 นิ้ว ใหญ่มาก แล้วช่วงนั้นทีวีมันไม่มีจอแบนนะ มันจะมีอะไรจอที่มันท้องหลังๆนะที่มันอวบๆอ้วนๆอ่ะ อีกอาทิตย์นึงมา ถ้าเป็นไปได้นะ อยากจะมีรูปเก่าให้ดูเลยว่า ป้านุชเนี่ยอึดอัดขนาดไหนอยู่บ้านหรืออยู่มิวเซียมนะอยู่พิพิธภัณฑ์ทุกอย่างมันแน่นไปหมด จะทำกับข้าวก็ยังไม่ต้องคิดถึงเลยค่ะ กินข้างนอกมาตลอดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ นี่ก็เวลาแล้วเดี๋ยวป้านุชต้องไปทำงานนะคะเห็นไหมเนี่ยใส่ชุดเตรียมพร้อมทำงาน อยากรู้ละสิป้านุชทำงานอะไร เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง แต่วันนี้เอาเรื่องแกะของก่อน แกะกล่องมาจากเรือก่อนนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ EP ที่ 32 นะคะ เรือสองลำเข้ามาที่ loft ที่คอนโดนะคะแล้วก็ป้านุชอยู่ช่วงควีน ก็เป็นเรื่องชีวิตที่ประสบการณ์ครั้งแรกที่มาอยู่แคนาดานะคะ ยังไม่ครบปีด้วยซ้ำยังไม่ครบปีนะคะ ก็อาจจะช่วงเข้าเดือน มิถุนากรกฎาแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวสิงหากันยาค่อยมาว่ากันนะคะ อากาศมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว แล้วป้านุชเริ่มทำอะไรกับ ตัวเองบ้างนะคะ ตัวเองบ้าง เพราะว่าเราจะมาอยู่บ้านเฉยๆมันไม่ใช่อยู่แล้ว ลูกตกลงกันแล้วว่าเราจะไม่มีนะคะ เพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยเขาเคยอยากมีลูกแล้วเขาผิดหวังในเรื่องลูก ก็เราไม่ว่ากันอันนี้เรื่องอดีต แต่ส่วนป้านุชน่ะไม่อยากมีอยู่แล้ว ก็ถือว่าตกลงกันนะคะ การมาอยู่กับสามีต่างชาติ คุยกันตกลงกันว่า เธอจะให้ฉันมาอยู่ในฐานะอะไร ให้มาอยู่แล้วทำอะไร แล้วฉันได้เงินเดือนไหม แล้วเธอจะให้ฉันเดือนเท่าไหร่ พูดไปตรงๆนะคะ ไม่ต้องอายไม่ต้องอ้อม เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าไอ้การที่เราคาดหวังอะไรไว้ กับการที่เราตกลงอะไรกันไว้เนี่ย ทุกอย่างเราพอใจ ถ้าเขาไม่พอใจ เราก็ไม่พอใจถูกไหม ฉะนั้นเราต้องเห็นว่าเราอยู่กับเขาแล้วเราพอใจ แล้วเขาพอใจที่จะให้นะคะ แล้วเราพอใจอะไรที่จะตอบแทนเขาให้กลับกัน มันก็เป็น business อย่างหนึ่งนะ ถ้าในความรู้สึกมนุษย์นะ เขาดูแลเรา เราก็ดูแลเขาแฟร์ถูกไหม โอเคนะคะ ป้านุชอยากเมาส์ป้านุชว่าง ก็ไม่รู้ปีนี้จะว่างเยอะไหม ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ป้านุชอยากทำ in fasting เคยได้ยินไหมคะ in fasting ก็เดี๋ยวลองเข้าไปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เอาลองเข้าไปอีกหน้าหนึ่งก็เดี๋ยวจะลองมาเล่าให้ฟังว่าการทำ ไม่ทานอาหารทั้งวันเขาเรียก water fasting ก็คืออยู่ด้วยการดื่มน้ำป้านุชตั้งโครงการไว้ว่าจะทำประมาณ 3 วัน เพราะเคยทำมาแล้ว 4 วันครึ่ง ก็ถือว่าได้ผลนะคะ เพราะเพื่อสุขภาพเขาเรียก reset your body นะคะ แล้วเดี๋ยวอันนั้นเรามาคุยอีกหน้าหนึ่ง ดีไหมคะ ถ้าใครอยากรู้ก็ติดตามช่องป้านุชนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเริ่มต้นปีใหม่ ความคิดใหม่ positive mindset นะคะ positive mindset energy ก็จะดีขึ้นนะคะ ดูแลสุขภาพ อย่างที่เขาบอกกันนะคะ ตอนนี้ สวยเป็นรอง สตรองเรื่องใหญ่ สำคัญมากค่ะเรื่องสุขภาพนะคะ ก็วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปเก็บภาพสวยๆ ตอนกวาดหิมะ ตอนไปเดินนะคะ ใช้ชีวิต นะคะ ใช้ชีวิตตัวเอง อย่าคิดมาก แต่ก็อย่าคิดน้อยนะคะ อยู่ตรงกลาง โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเรามาเจอกัน EP ที่ 33 บายค่ะ